เอาละค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องข่าวลือของเจน่า Roblox นะคะ ที่จะเป็นข่าวลือเรื่องเจน่าค่ะ ที่เป็นแฮกเกอร์เจน่านั่นเองนะคะ ก็คือแฮกเกอร์เจน่าเนี่ยนะคะ แบบข่าวลือมากเลยตอนนี้กลับมาเป็นข่าวลืออีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะก็ขอชี้แจงเรื่องประเด็นสำคัญที่ออกคลิปตอนนี้เลยก็คือว่า เจน่าในเรื่องแฮกเกอร์เจน่าเป็นข่าวปลอมนั่นเองค่ะ เป็นข่าวปลอมนั่นเองนะคะ พี่ก็ไปศึกษามาเรียบร้อยแล้ว คือมันเป็นข่าวปลอมนะคะ หรือจะเรียกว่าข่าวลือนั่นเองค่ะ เป็นข่าวลือทอดๆกันมานะคะ แต่มันเป็นแบบว่าไม่ใช่ความจริงนะคะ ก็ไม่ต้องระวังกันมาก ไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวผู้ชายอะไรประมาณนี้นะ ไม่ต้องไปเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มารายงานเรื่องเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ